คุณหญิงตื่นแล้วคุณหญิง คุณหญิง คุณหญิง
มีอะไรกันล่ะ
ตื่นได้แล้วเช้าแล้ว
โอ้จริงด้วยเช้าแล้ว เราไปหาอะไรกินกัน
เดี๋ยว
ว้าเหยียบหัวองครักษ์
องครักษ์ไปตกปลาให้เอง
โอเคขอปลาตัวใหญ่ๆละหิวแล้ว
กุ้งหนึ่งตัว
สวัสดีค่ะทุกคนก็อยู่กับ <coughs> พวกเราสองคนอีกแล้วนะคะนั่นก็คือดาเองนะคะแล้วก็น้องชิชาค่ะ
เย้ ตกปลาอยู่อย่ามารบกวน
ซึ่งครั้งนี้ดาก็ได้ไปซื้อชุดใหม่มานะคะเป็นชุด องค์หญิงจีนนะคะแล้วก็องครักษ์ของดาเอง
อย่าเพิ่งรบกวนคุณหญิง
เร็วเข้าสิฉันขอตัวใหญ่ๆละอู้อยากได้ปลาคาร์ฟจังเลย ซึ่งดาได้ค้นพบทางลับทางหนึ่ง นั่นก็คือทางนี้ ทางขึ้นเรือ มันเรียงกันเลยนะคะเป็นใบนี้ใบแรก แล้วก็ใบนี้ใบที่สอง
เย้ได้สาหร่ายทะเล
แล้วก็ใบที่สาม ฮะ
หนูได้สาหร่ายทะเล
อู้ขอถ่ายรูปหน่อยสิ เดี๋ยวเราถ่ายรูปคู่กับชิชากัน3 2 1 แชร์วู้ฮู้
หนึ่ง ได้เลย ออกเด้
แล้วเราก็แชร์ไปเลยนะคะ
ให้หนูตกอีกรอบเปล่า
ไม่ต้องหรอกฉันหิวแล้วไปทำกับข้าวให้กินหน่อย ฉันจะไปดู สวนไผ่หลังบ้าน
แป๊บนึงนะขอทำกับข้าวก่อน วางกับข้าวเรียบร้อยฮะ
ฮะกับข้าวเสร็จแล้วเหรอ วิ่งไปดูดีกว่า หิวข้าวแล้ว นี่วิ่งเข้าทางนี้เลย
นั่งได้เลย
ชึบ
กิน ยำยำยำ
โห น้ำอะไรเนี่ยเขียวอือเลย
ไม่มันเป็นซุปแกงกะหรี่เป็นสีเป็นแกงสาหร่ายทะเลไง
โอ้โหแกงสลัดทะเลอ่ะกินก่อนงำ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 โอเคอร่อยมาก
ไปไหนดีคุณหญิง
ฝีมือใช้ได้นี่ โอ้ยติด
ต้องเดินคุณหญิง
ทำไมต้องเดินด้วยล่ะฉันอยากวิ่ง วิ่ง
โหวิ่งก็วิ่ง
ชิง มีดอกบัวด้วยสวยจังเลย
ไม่ไหวนะไม่
ถ้าเป็นตอนกลางคืนนะคะเนี่ยที่ดาถืออยู่เนี่ย มันจะเรืองแสงสวยมากเลย แต่นี่เป็นตอนกลางวันไง เราไม่จำเป็นต้องใช้แสง เพราะเราก็มีแสงอยู่แล้ว ฮึบ ชึบ
ไม่มีมารยาทเลย
โอ้ย
ชิดา
โอ้ จะบอกว่าดาเคย พาเพื่อนๆไปแต่สวนศักดิ์สิทธิ์ตอนกลางคืน อันนี้มาตอนกลางวันแล้วนะคะ มีทางขึ้นลับด้วยมีทางขึ้นลับด้วย
ขอโทษ
ชี้ มีทางขึ้นลับด้วย
ทางขึ้นรับ
นี่ไง ขึ้นทางนี้ ขึ้นทางนี้
ขึ้นทางนั้นแต่หนูจะขึ้นทางที่มีระเบียบกว่า
โอ้ย ขึ้น
และเร็วกว่า มาเล่นชิงช้าเล่นดีกว่า
ติด คอยติด
ฮะคุณหญิงติดเหรอ
อ๋อได้แล้ว
เนี่ยมันนั่งชิงช้าเหรอ
นี่มันขึ้นบนนี้ได้ด้วยนะ ชึบ
ทำไมชิดาควรวิ่ง
ฮู้ฮู้
อ๋อชิดาอยากสไลเดอร์หรือ
ใช่
รอก้อนเมฆมาดีกว่าจะได้ไปชมวิวเย้ ก้อนเมฆมาแล้ว
เดี๋ยวดามาถ่ายรูปกับปลาดีกว่า
ชิดาหนูได้ขึ้นก้อนเมฆแล้วนะ
เจ้าปลาแสนสวย เจ้าปลาคาร์ฟตัวใหญ่ งั้นเราไปดูจากด้านนู้น เพราะยังไงมันก็ต้องว่ายวนกลับมาแหละจริงไหม มันไม่มา โอ้โห ทะลุใบบัว โอ้ย เจ้าปลาคาร์ฟยังไม่มาเลย เห็นแต่ปลาตัวเล็กๆ อันนั้นถ่ายก่อน โอเค เราปลาคาร์ฟตัวใหญ่มาดีกว่า ช้าจังเลย มาแล้ว มาแล้ว ถ่ายตรงใบบัวนี่แหละ ใบบัวกับดอกบัว ดอกบัวมีเทียนอยู่ข้างในด้วย มาเร็ว มาเร็ว แชะ น่ารักมากเลย เรียบร้อยจ้า โอ้
ชิดาหยุดยิงนิ่งก่อน
อ๋อชิชาจะถ่ายรูป
เราจะ จากบนก้อนเมฆ จังซ้ำแชะ แชะเรียบร้อย ชิดาทำไมชิดาไม่ขึ้นก่อน
โหเห็นชิชาอยู่บนก้อนเมฆด้วย
หนูตกโอ้โหดังกระดูกกอกเลย
ดังกระดูกกอก
เข้าบ้าน
เขาต้อง เรียงคำว่ากระดูกดังกรอบ
ชิดาหนูนั่งรอแล้วนะ
นั่งไปเถอะ ในบ้านนี้ก็สวยอยู่นะ
กระโดดทางหน้าต่าง
ว้าย
ไปสวนไผ่ดีกว่า
มีนกอยู่ในบ้านด้วย อันนี้เหมือนถังขยะเลยอะ อะไรอะ ตรงนี้ก็มีกระดาษกับ
ชิดาหนูได้ถือดาบแล้วนะ
ฮะ ดาบ ชิชามีดาบอยู่ข้างหลังชิชาแล้วนี่ เอาดาบมาจากไหนอีกอะ
ก็ไม่เห็นเป็นไร
ไหน ไหน โอ้โห ดาบสองเล่ม
เก็บเข้าที่เดิมแล้ว
โอ้โห นี่ขนาดตอนกลางวันยังมีหมอกเลย นี่เราอยู่เกาะอะไรกันเนี่ย เกาะลอยฟ้าเหรอ เฮ้ย ตรงนี้ตกปลาได้ด้วย
ใช่ไง
เดี๋ยวขอซื้ออาหารปลาก่อน ซื้อเป็นไส้เดือนก็แล้วกัน
อยากรู้ว่าคุณหญิงจะได้อะไร งั้นหนูขอ ว่ายบาร์กโดนเนี่ยทำไมหนูยังวิ่งได้อยู่เลย
มา งั้นเขาไม่เรียกว่าบั๊กหรอก
หมุน แต่มันหมุนหน้าจอไม่ได้สิอ้าวกระโดดไม่ได้ ไม่ อะไรไม่ได้
ไหน
หนูบาร์กชิดา
โอ้ปลาติดเบ็ดแล้ว ถ้าชิชาบั๊กเดี๋ยวเรา ควรออกก่อนไหม หรือว่าเขาให้เขาออก เดี๋ยวเราชวนใหม่
โอเคหนูขอออก
เออ ตกปลาไม่ได้อีกแล้ว
มันออกไม่ได้
อ้าว โดนไล่ออกมาเหรอเนี่ย ไม่เป็นไร
มาเข้าซีวิโต้ใหม่ ไปด่านจ้ำกัน
เดี๋ยวเราเข้าใหม่ นี่นะคะ นี่ไงก็คือภาพที่ ดาเพิ่งถ่ายไปเมื่อตะกี้
เฮ้ยว่ามันเป็นปัญหา เนี่ยเดี๋ยวดูนะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวดูหนูเข้าใหม่ เป็นอย่างเงี้ย
นี่ก็ ภาพของดานะคะ อุ้ยไม่ใช่นี้
ออก
อันนี้ก็ถ่ายกับปลาคาร์ฟตัวใหญ่
นี่มันออกไม่ได้อ่ะ
อันนี้ก็ของชิชานะหลับตาด้วย
เฮ้ยออกไม่ได้
อันนี้ของใครไม่รู้
นี่ออกไม่ได้จริงๆ
เดี๋ยวขออนุญาตช่วยชิชาก่อนนะคะ
อยากค้างหน้าจอนี้เลย เมื่อกี้หนูทำไม่ได้ จริงมันเป็นปัญหาเลย
อ่ะ เราเข้าใหม่ก็แล้วกัน
ไม่เอาด่านน้ำที่ ไม่
ต้องเอาด่านนี้แหละ
เอามัวนะซันนันดา
เดี๋ยวเราชวนชิชากันดีกว่า นิ่ง โอ๊ย กดชวนไปเลย
ไปทำ
เดี๋ยวคุณหญิงจะรออยู่ในบ้านก็แล้วกัน
ไปเร็วจ้า เดี๋ยวบ่าวไปตกเฮ้ย แป๊บหนึ่งนะองคารักษ์ไปตกปลาให้กินถ้าได้สาหร่ายเดี๋ยวไปตกใหม่โอเค
ฉันกินสาหร่ายจนเบื่อแล้วจ้า เจ้าองครักษ์
โอเคเดี๋ยวไปตกปลาให้
ฉันกินจนจะเป็นโรคตัวเขียวแล้ว
ซื้อ ตก คุณหญิงต้องรอหน่อยนะเพราะว่าการตกยากมาก
ระหว่างนี้เรามาเต้นเชียร์องครักษ์ของเราดีกว่า องครักษ์สู้สู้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 
โอ๊ย ตกไม่ได้
อ้า
เดี๋ยวซื้อใหม่เดี๋ยวซื้อใหม่
ย ซื้ออะไรใหม่
กุ้ง
อาหารปลา
หรือจะซื้อเป็นหนอนดี
ไส้เดือนเขาเรียกไส้เดือนเขาไม่ได้เรียกหนอน
ตอนนี้เงินหนูยังเป็นพันอยู่เลย
โอ้ตรงนี้ร่ม
หนูซื้อหนอนมาประมาณ5 อัน
เพิ่งบอกไปว่าไม่ใช่หนอนมันคือไส้เดือน
กระโดด
เดี๋ยวเราจะกระโดดไปฝั่งนู้นให้ได้ ทุกคนคิดว่าดาจะกระโดดไปได้ไหม เยอะ โอ้โห ไม่ได้ เร็วเข้า ฉันอยากกินอาหารเที่ยงแล้ว
โอ้โห มันใช้เวลาตกนานนะ
เร็วๆเข้าสิ ฉันอยากกินอาหารเที่ยงแล้วนะ
โอ้โห ต้องรอสิ
อ่ะ เราไปรอบนเรือกันดีกว่า โอ้ย ตกเลย
ฟาวอีกแล้วอ่ะ แบบ เดี๋ยวดูให้หน่อยนะว่าปลาติดเป็ดเปล่า
ก็ได้ โอ้ น้องปลายักษ์ ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยสิ อ่ะ ถ่ายรูปกับเจ้าตัวน้อยนี่ก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก โอ้ พอถ่ายใต้น้ำนี่ เห็นตาเราเป็น ไม่ใช่ตาสีขนตา ขนตาเรายังชัดอยู่เลย เราไปถ่ายรูปคู่กับ เจ้าองครักษ์ดีกว่า โอ๊ย ติด
รอให้หนูได้ปลาก่อนเถอะ เนี่ย ฟาวตลอดเลย
<laughs>
เดี๋ยวค่อยตกเข้าไปทำอาหารก่อนดีกว่า
อ้าวโอ้โห
ความจริงอะหนูมีปลาแล้ว โอ้โห แป๊บนึงนะ
อุตส่าห์จะถ่ายรูปด้วยอะ ขึ้นก็ได้
แป๊บนึงนะ หนูจำได้ว่าหนูเคยตกปลาได้
โอ้ย ตรงนี้มีน้องหมีด้วย เก็บดีกว่า
มีแต่สาหร่ายอะชิดา ก็คือมันตกปลายาก
จะบอกว่าตอนนี้เงินดาก็เหลือน้อยอยู่นะ
แต่
ตอนนี้เป็นจำนวนหลักสิบ
ชิดา
ไม่ถึงร้อย
เออ เย้ ได้ปลาแล้ว ไปเก็บปลาตรงนั้นมา
เพราะว่าเมื่อกี้ ดาได้ซื้อเป็นชุดองครักษ์ให้ของขวัญชิชานะคะ เราวิ่งไปดักปลาดีกว่า <gasps> ไม่วิ่งดักปลาแล้ว เหนื่อย เดี๋ยวเจ้าองครักษ์อยู่ตรงนั้นแหละ ขึ้นมา ขึ้นมาก็ได้ มาอยู่ตรงโขดหินนี่เร็ว อยู่นิ่งๆสิ เอาอยู่นิ่งๆสิ โอ้ ถ่ายตรงนี้ก็ได้ เอา เดี๋ยวฉันจะไล่เธอออก ทุกคนสังเกตไหมว่า ชิชาเนี่ย ทาตรงขอบตาเนี่ยจนม่วงไปหมด ชิชา ฉันจะไล่เธอออก
อยู่นิ่งๆนี่มาถ่ายรูปกันก่อน
แชะ โอเค
หนูก็เป็นอยากเป็นคนถ่ายรูป
เอ๊ะ เดี๋ยวนะดาไม่ได้ตั้งเป็นห้องส่วนตัวเหรออ่ะเดี๋ยวดาตั้งก่อน แป๊บหนึ่ง ชึบ
คุณหญิง คุณหญิงมา
เดี๋ยวชวนแป๊บหนึ่งสิ ชวนไปเลยจ้า
โอเคไปแล้วจ้า มาถึงแล้ว
ตกปลาให้เดี๋ยวนี้เลย
โอ้โหตกก็ตกแต่ว่า
ฉันจะไปนอนรอ ควรจะนั่งรอหรือนอนรอดี อ่ะทั้งนั่งรอทั้งนอนรอเลย
เอาห่วงขิงคุณนี่แหละจับ
ฮะ มีโคมไฟด้วย นี่คืออะไรอ่ะ สีเขียวๆเนี่ย เหมือนเศษกระจกเลยอ่ะ
องครักษ์เก็บไว้เอง มันคือสาหร่ายที่เอามาแช่แข็ง
โอ้โห สาหร่ายแช่แข็ง ไม่น่าล่ะ กลิ่นสาหร่ายนี่หึงห้องเลย
คือแบบ ขอยืมปลาหน่อยคุณหญิง
ฉันไม่มีปลาให้เธอ
แล้วนี่คือ
จะบอกว่าดาก็ตกได้หลายตัวอยู่นะปลาเนี่ย
หนูได้แต่สาหร่ายทะเลอะ
เดี๋ยวให้ดู อันนี้ก็ได้ปลาอาจิ ปลาครูเซียนคราฟ ปลาแมคเคอเรล อันนี้ไม่ใช่ปลานะ สองอย่างเนี้ย รองเท้าบูท ซอม ซ่อ แล้วก็กระป๋องเปล่า ต่อมาก็ดอกไม้ทะเลกับปลิงทะเลค่ะ อันนี้ก็ได้ปลาแฟนซีคราฟ แมงกระพรุน หญ้าทะเล ปลาวาซากิ ปลากระพงปากกว้าง พอตกปลาแล้วนะคะ มันก็จะได้เงินนะ
หนูขอให้ได้ปลา
เร็วองครักษ์สู้สู้ องครักษ์สู้สู้ ฉันเชียร์อยู่นะ เธอต้องทำให้ได้ อ่ะ เราถ่ายรูปด้วย
อย่ารบกวนสิ เย้ได้ปลาแล
ขอ้ถ่ายรูปหน่อย
ว ชีดาหนูได้ปลาแล้ว
แชะ โอเคจ้า
ใครอยากได้กินปลานี้
ปลาอาจิเหรอ อยากกิน
ใช่
อยากกิน ไปทำอาหารให้หน่อยสิ
โอเค
ระหว่างนี้ฉันจะอยู่ตรงนี้
แป๊บนึง
เข้าไปได้ไหม เข้าไปได้ไหม ไม่ได้ รู้สึกเสียใจ
อืม
เร็ว หิวแล้วเนี่ย นี่มันบ่ายแล้วนะ
เฮ้ยฮีดาดูดิ
เดี๋ยวสิ
แป๊บนึง
นี่มันบ่ายแล้วนะ
ขอเอาปลาสกิมาทำอาหารก่อน เสร็จแล้ว
อันนี้อะไรเนี่ย ถ่ายรูปโดยมีผู้ใช้ซิปิโต้2คนรวมกัน อ๋อ ได้แล้ว 30 บาท
โอ้ก็ชิดาถ่ายรูปกับหนูไง เร็วๆอาหารเสร็จแล้ว ซุปร้อนๆทำจากสาหร่ายก็มีนะแต่ว่าบดละเอียดแล้ว
มีอะไรบ้าง
ก็จะมี ปลาซากิทอด2ชามแล้วก็เอาไปต้มแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็น้ำก็จะเป็นสาหร่ายทะเลฮะ
งอมอร่อยจริงๆ วิธีการทำของเธอนี่มันยากนะ แต่เธอทำเร็วมากเลย
งั้นหนูขอตกปลาอีกเผื่อว่าจะได้ปลาซ้ำ
เฮ้อ
ขอซื้ออะไรกันละกันซื้อกุ้ง คุณหญิงอยากได้ปลาอะไรอีก
ฉันอยากได้
ตา
ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟสีเหลืองอะมีไหมปลาคาร์ฟสีเหลือง
แป๊บนึงขอตกก่อนโอ้ได้แล้ว
เร็วฉันเชียร์เธออู้ปลายักษ์อยากได้ปลาตัวนั้นจังเลยอะ ชึบ มาเราขึ้นไปบนก้อนเมฆรอชิชากัน ชึบ
ปลาว่ายช้ามากเลยอะ
อะชึบ อะชึบ อะชึบอะชึบ วู้ รอก้อนเมฆดีกว่า
นี่ได้ปลาอะไร ได้ปลาแฟนซีครับ
โอ้ปลาแฟนซีครับ
สีแดงฮะ ให้ไปทำอาหารให้เลยเปล่า
ก็ทำให้มันอร่อยอร่อยแล้วกันนะ
แฟนซีครับโอเค
ฉันรอก้อนเมฆอยู่
วางไว้ที่โต๊ะแล้วอาหารน่ะ
ฉันรอก้อนเมฆอยู่ โอ้โห ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่เลยขึ้นมาเร็วจัง มาแล้วก้อนเมฆมาแล้ว
เดี๋ยว
อ้าย ฉันเกือบตกแล้วนะ
ถ่ายรูปกันหน่อย
มา ชึบ
ไว้หนูจะเป็นคนถ่าย
โอเคให้ชิชาถ่ายบ้าง
มานี่สิ ขยับด้านหลังก็ได้ โอ้ยบังซีน แป๊บหนึ่งนะ1 2 3โอ้ยหลับตาฮีดาหลับตา โอ้โหฮีดา
ชึบ ขึ้นมาบนสะพานพอดี
โอ๊ยจุ่มน้ำเลย หัวกระแทกน้ำเลยนะคุณหญิง
กระแทกน้ำ
ใครอยากได้ปลาอะไรอีก
มันมี เขาเรียกว่าหัวจมน้ำ
ใครอยากได้ปลาอะไรอีกไปซื้อให้ เฮ้ย ตกให้
จะบอกว่าทุกครั้งที่เล่นไม่เคยมาตรงนี้เลย
ตก
ตกปลาอีกแล้วเหรอ
ใช่ อยากให้คุณหญิง ได้กินมี อร่อยอร่อย
เออ
ตก
โอเค
อย่ามาเปิงไปดูปลาให้หน่อย
ฉันจะรอก็แล้วกันนะ ฉันรอเธอตั้งแต่บ่ายจนถึงเย็นนี่เธอยัง ตกไม่เสร็จอีกเหรอ
ปลาจะมาแล้วเนี่ย ตกได้แล้ว เดี๋ยว
ไหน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 
แป๊บนึงขอไปเอาปลาก่อน ได้ปลาอะไร
เร็วเร็วสิเร็วเร็วสิ
นึงนะขอหาปลาที่หนูได้มาก่อน นี่ไง ดูสิ แป๊บนึงเดี๋ยวไปทำซุปให้
ไหนอ่ะไหน
ขอไปทำซุปก่อน
โอเคไป ชึบ
ทำซุป โอเค
เร็วๆสิ
เสร็จแล้ว นั่งตรงไหน อ้าวคุณหญิง
ฉันเข้ามาแล้ว ฉันขอนั่งด้านนี้บ้าง
วันนี้ก็จะมีน้ำซุปแบบใหม่นั่นก็คือน้ำซุปปลาครับ แล้วก็อาหารนั่นก็คือ
เออพอแล้วกินเลย ยำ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 กลิ่นคาวๆหน่อยนะ ฮู้ฮู้มาแล้วขึ้นมาเรือแล้วทุกคน ว้า ฉันง่วงนอนแล้วเกินนอนบนเรือได้เลยหรือไม่
ได้สิ
ขอหาท่าก่อนท่านอน ก็เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับการเป็นคุณหญิงกับองครักษ์ในด่านสวนศักดิ์สิทธิ์ ถ้าชอบนะคะก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ดาด้วยนะ บ๊ายบาย จากกันไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ดาด้วยนะคะ